สวัสดีครับ คลิปนี้พามาชม หน้างานที่อาจารย์ชูมาตีป่าหน่อยนี่ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย ใครเอาดินมาเทวะ นี่ครับ หน้างานที่มาตีป่าไว้ เฮ้ย ใครใครมาเทวะ เดี๋ยวไปดูก่อนนี่ โอ้ยตายสิ ใครวะเนี่ย ทีมงานไหนเนี่ย เดี๋ยวเราลงไปดูก่อนทีมงานไหนเอาดินมาเท เอ๊ะเรามาทำไว้ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ใครเอาดินมาเทนี่
นี่ถามเขาว่า
ฮะ
ถามเขาเลย ถามเลยเนี่ยให้ที่มาเทนี่
ใครเอาดินมาเทเนี่ย
ถามถามไหม
จับมันเอง
จ้าเองเลย
เจอกลัวป่านนี้เลย
น้ำงบโดนเรียกเราอะไรกันเรียนกันเลย
อ๋อ โอ้ในวันนั้นนี่อาจารย์ชูมาทำทางไว้ ตรงนี้เองบอก
ต้อง ยี่เนี่ยจะ
อันนี้อันนี้ลูกอยู่ได้กี่ภาพบ่
มา
จ่ายกี่วินนะ บ้านลูกอยู่ ฮะ บ้านลูกอยู่ได้กี่นี่
นี่
อ๋อแค่เกี้ยซื้อหน่อย
อันนี้จะเคลียร์หมดอันนี้ทำไมอะเคลียร์ใจหนูเธอเราร้อง
อ๋อ
อันนี้เบอร์อนุกายโมปี ปีปีปีลบ
อ๋ออันนู้นกลายมาไปตร
กายโมปีลบ
ทำทางเข้านา
ไงมาสำรวจงานวะ
ดูว่าทำทางไว้เห็นรถวิ่งเข้าวิ่งออก
อันนี้ เอายังไงเนี่ย
ฮะ
เอายังไงเนี่ย
ไหน
เนี่ย
เอาไม่รู้แล้ว อันนี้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 มันอยู่ในกี่ตอนไหน
ดี
อ๋อแค่เคลียร์ตัวตร
เคลียร์
เฉยๆ
อ๋อ
นี่เป็นหลุมเนี่ย
ตัวแรกที่บ้านจ้าอยู่
ว้า
ก็ไม่ได้ตี
เออเอาไป
ขึ้นมาตรงนี้ นิดหน่อย
เทเทไหมล่ะ
เทเขาอยู่มันรถสองรถ
เก็บตังค์เองเด้อ
เก็บเขาแก่แล้วเนาะ
<coughs> อ๋อทำทางทำทางข้างนี้
ครับทางเข้านานะ
โอ้ยมีทางเข้านา
ทางไปนู่นทางไปนู่นเขา
ฝั่งนู้นเข้าไม่ได้ปะ
มันเวลาเราเกี่ยวอะเขาว่าระข้าวสุกแล้วเขาว่ายังไม่สุกมัน้
โอ
มันของเรามันเลยโดนควินะ
อืม เออทำทาง
แบบของเรางอกเกือบซอกนึงแล้วเขายังเขากำลังหวาน
อ๋อตอนนั้นทำทางเลาะข้างเลยเกียร์เกียร์ทำมาข้างเลยใช่ไหม
ครับ ครับ
เออ คืออยู่
ก็เหมือนแต่ฝั่งนู้น ไอ้ปกติตรงนี้นะถ้าไอ้วันไม่ดึงไปนู่นนะมันได้แล้ว
อ๋อ
ไอ้วันมันดึงกลับไปอยู่หลังวัดใหญ่น่ะ
อ๋อ
มันเลยไม่ได้
ต้องทำเองเลยทีนี้
ต้องทำอีก ตอนแรกคุยกันเรามาถึงตรงนี้เลย
ฮะ
ตอนแรกมามาถึงตรงนี้ก็ตัดไม้ตัดอะไรหรอกพอตัดไม้เสร็จ นี่ไอ้วันดึงไปนู่น
อันนี้จะตลอดตรานี่
เฮ้ยเจ๊จะแตร่ว่ะ
เตร่เลย
ไปโต
เฮ้ยไม่กี่รถหรอก
ตื่นแล้ว
โอ้เดินมาตรงนี้ได้ไงมันเป็นคู่บ่
มันเป็นเป็นเกาะ
บ่
เกาะ เป็นเกาะกลางนะ
อ๋อ
ตอนแรกมันเป็นไอ้ ที่คุกเป็นฝายตรงนี้
อืม
ล้นแล้วเป็นนาใหญ่ตรงนี้มามาอันนี้ ทีนี้เขาเอาเป็นพื้นสำเร็จมาตั้งอ่ะมาใส่มันเลยหักฝั่งนี้
อ๋อ
ตอนนู้นน้ำไม่เลยไม่ไหลเลย
นี่อาจารย์ชูมาทำชั่วโมงตรงนี้เอง
นาพวกผมก็เสียตอนแรกนาอยู่นู่นเลยอยู่ที่ ตรงกันนั่นแหละตรงกับฝายนั่นแหละ
วิ่งกี่คันนี่ตรง
วิ่งสามเอง
สามคัน ระเอ้ยรถง่ายแหละ
อันนี้บัตรมันเป็นไดกี่ก็น้อยๆ
ฮะ
บัตรไดนี่มันเป็นน้อย
อ๋อดินเนี่ย
กับเจ้าหน้าที่มั่ว นี่นี่มูหอวันจะ เจงเจรจาเลยมันเลย
ดูหน่อยดิมันยังไงเนี่ยมันเทที่ผมยังไงเนี่ย
เจงมูเด้อ เจงมูกีตาร์ ถ่ายจะนับเลย
เป็นไงกี่เกิดเลยเธออยู่บนไหน
ขอไม่เสร็จแล้ว
เจ้าหน้าที่มูเนาะ
เป็นประมาณคุยอ่ะเป็นมาขนมฟังคุยกันไอ้
โอ้
ก็มีมูเจ๊เฮ้ยเอ็กมาเอ็กถอยเอ็กมาเอ็กถอยแล้วกี่ขนมแล้วกี่จะตะรุจะตะรุ
อืม
แต่แต่มาตรงนี้จะไม่มีคลองเลยนี่
นั่นแหละ
ในอนาคต
ขุดไม่ได้เลยเนาะ
อืม
ไม่ก็มันลุโยงนี่เลย
จรู
ครู
ลุมาเฮ้ย
ป่า ครูจับเลย
ชูจะมือ
วะ
ก็ไงไม่โคมาเคลียร์นี่ใช่ไอ้โค
ลิเลย
อ๋อ
เคลียร์นี่ก็เอาไปโคนี่ไอ้เน็ตนี่นี่
ลุมือเลย
ลูกมือเลย
ดะกับเนาเนาะ
มือ อันนี้
นี่ถ้าไอจิได้เยอะคางนี่ให้ด่านี่
เห็นที่เห็นที่เนาะ
เห็นน้องหน้าวิ่งเห็นน้องมีมวยเป็นนับ
อืม อู้ต้นไม้เยอะแต่ว่า
อาตอนอาตอนกี่เธอล้นนี่
นั่นแหละกี่โมเดินเดินเชื่อใจนี่
ไม่รู้เลย
นี่ตอนตอนกี่เธอล้นนี่มีนพอศาสนาเอ๋ยนะ
เห็นเลย
กี่ลือโอยเอ๋ยนะลือโอยศาสนา
โอ้
เนี่ย ปี บีเจริญไดตัวมูตัวมูเราพอเราปตทปั๊บ ราเฮียนใหญ่หนึ่งที่เลย
อืม
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยถ้าโอยก็เงือบมัดตัวเลย
อ่า
อ๋ออันนี้เป็นล้น
อืม
ข้ามมาทางนี้
ฝ่ายโบราณอันนี้เนี่ยแต่คนเพื่อนอันนี้กับมูหนึ่งตรงสลามูหนึ่งนี่ตรงสลามูหนึ่ง
ขุดตรงไหนนี่
ที่ปลายชาติดิ
โอ้ ขุดที่ประชาติเลยนะ
ปลายชาติปลายชาติให้ขุด ให้ขุดสระให้
โอ้ เหลือเยอะไหมดิน
ก็ สระนั้นมัน ห้าร้อยเที่ยวเนาะ
อ่า
ก็เหลืออีกประมาณนั่นแหละประมาณห้าร้อยเที่ยวแหละ
ห้าร้อยเที่ยว
อืม
ขุดใหม่ป่ะ
ขุดใหม่
ขุดใหม่ยังนี่
เริ่มขุดแล้ว
อันนี้นะ
อืม
เริ่มขุดใหม่แล้ว
อืม
เอาแล้วทำไมเกมไม่ขุดเองอะ
ว่ารถแกไม่สมบูรณ์
บ่
อืมรถแกขุดแล้ว
อืม
เดี๋ยวเยอะ เดี๋ยวก็เติมสองเอ้ยเดี๋ยว
อ่า อันนี้กินนี่นี่ เออนี่น้ำนี่โอ้ มีน้ำซะนี่
นี่มัน
เจาะใกล้น้ำอย่างงี้ทำไมจะไม่ออกเนาะ
มันอ่อน ได้จีเมียนตรอฟังรวยนี่เนาะมันเมียนจะได้
เอง
ปั๊มกระตู้ตรอ
น่ะ
ตู้ตอนปีเกิดมันเป็นนี่ไหม
ปั๊มเลย
ปั๊มกระดูดแต่มันมีเมียนดูตอนเธอกานะ
อ่าอ่า
ไม่มีเมียนกระตู้กระตู้เนาะ
ไปปลูกปลูกอ้อยจะได้ไหมนี่ ได้ไหม ฮะ
ได้ อีเดียวมันกินเลยอันก็เกิด
ใส่ขี้ไก่เนาะ แล้วมันมีสำคัญมันมีน้ำดูดรถได้เลยเนาะ เนี่ยน้ำนี่แห้งไหม หน้าแรงแห้งหมดเลยบ่
อีตรงนี้มันไม่แห้งดิ
บ่
ถ้าเราดูตรงนี้นี่
อ๋อ เอานี่แล้วดูดในนี่แหละนี่เนาะ
เออ
ใช่ไหม
บาท
<laughs> นี่
ทอดทม
ดูในนี่เลยรถน้ำอ้อยนี่ปลูกอ้อยนี่แจ๋วเลยวะ โอ้
ปีที่แล้ว
เจ้าสามปี
ปีที่แล้วหรือปีไหนที่เขาลอกคลองอ่ะตะกอบมาดูดู